ว่าพระมาลงปากเดี๋ยว
สัตว์นี่แหละกูตามหามึงมานานแล้ว
ของไปเลี้ยงที่ไหน
ก็ ชายคลอง
ชายคลอง
ดำน้ำ
ดำน้ำกินหญ้า
ครับ
นี่กลุ่มเดียวกันไหม หรือคนละบ้าน คนละบ้านหรือว่ากลุ่มเดียวกัน คนละบ้าน
ขึ้นตามคลองนี่ครับ
อ๋อ แล้วใครมีเป็น40-50 ตัวบ้าง มีไหมนอกนั้นก็
10 กว่าตัว
มีกี่ตัวครับ
40 ตัว
40 กว่าตัวเลี้ยงเป็นวัวอะไรวัวพันธุ์เนี่ย
วัวเนื้อครับ
วัวเนื้อ
ลูกผสมบามันเป็นพื้นเมืองนี่ครับ
อันนี้20 ตัว บอกว่าเหมือนสวรรค์มาโปรด
ไม่มีนะไม่มีปลาให้
ไม่มีค่ะ
ก็นี้กี่ตัว
ไม่
ไม่เลย ฮะไม่ได้เลี้ยงเลย
ไม่ได้เลี้ยงทำงานที่อำเภอ
อันนี้เจ้าหน้าที่
อ๋อ ทางท่วมไหม บ้านท่วมถูกน้ำท่วมไหม
ก็ย้ายไปอยู่บนถนนครับ
ย้ายมาอยู่ น้ำขึ้นไหมเมื่อเช้า
ขึ้นมา
อยู่บ้านกลับใช่ไหม
ตรงบ้านโป่งสะพานบ้านโป่ง
พอสมควรนะเพราะน้ำข้างบนมัน เราคงกระทบอยู่เพราะมัน
พอดีเขาปิดอะไรกันก็ไม่รู้
น้ำมันน้ำ
ขนของราชการจังหวัดสระบุรีเป็นอย่างสูงเลยครับที่ ผมขอตอนแรกผมขอ ค่าซื้อฟางเนี่ยครับไปประมาณ 113,000 บาท แต่ด้วยความที่ท่านเห็นความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยครับโดยเฉพาะผู้เลี้ยงวัวเนี่ยแล้วน้ำก็จะต้องท่วมนานเนี่ยท่านก็เลย มอบ งบประมาณนะครับเงินทดลองราชการเนี่ยถึง 500,000 บาทนะครับในการจัดซื้อฟางครั้งนี้ โดยที่หนองโดนเนี่ยจะได้ 1,500 ฟ่อน แต่ทั้งจังหวัดเนี่ยจะได้ทั้งหมด 7,800 ฟ่อนนะครับนอกจากฟางแล้วก็ยังมีอาหารของสัตว์ปีกสัตว์พื้นเมืองนะครับแล้วก็เป็ดไข่ แล้วก็แร่ธาตุด้วยนะครับอันนี้ก็แต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปที่ซื้อฟางนะครับก็ซื้อไปประมาณ 420,000 บาทนอกนั้นอีก 70,000 กว่าบาทก็ซื้อเป็น แร่ธาตุแล้วก็อาหารเป็ดอาหารไก่ นะครับ ก็ถ้าไม่ได้ท่านผู้ว่าท่านนี้นะครับเราคงไม่เห็นฟางกองใหญ่มาวางต่อหน้าเรา นะครับหลายคนผมดูแล้วท่านผู้ว่าครับเขารู้สึกเขา ตอนแรกเขาคือที่ท่านมาเนี่ยอาจจะเห็นว่าเล็มหญ้าแต่ว่าหญ้ามันก็สั้นมากนะครับแค่นี้มันไม่พอนะครับแต่พอมีฟางมาเนี่ยก็จะประทัง
ห่างจากขอบถนนนิดเดียวเอง
ก็จะช่วยให้เขา แบบมีอาหารให้วัว เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็นับว่าเป็นพระคุณนะครับขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงแทนเกษตรกรนะครับ ผมนี่รู้สึกตื้นตันใจมากเลยครับที่ท่านเห็นความสำคัญของเกษตรกร ทั้งจังหวัดเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะอำเภอหนองโดนนะครับ ทีนี้ก็คงจะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากนะครับท่านผู้ว่าครับเพราะว่ามันก็ฉุกละหุกกัน <laughs> แล้วชาวบ้านก็ต้องช่วยตัวเองเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมด้วย เดี๋ยวก็จะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่านะครับไปมอบ
กินได้3 วัน ตรงนี้ ประมาณการไว้กินอย่างน้อย1 เดือนครับ
ต่อตัว
ต่อเนี่ย
ต่อวัวตัวหนึ่ง
ต่อเนี่ยคือต่อวัวที่ประสบภัย
มันดีหมายถึงว่า วัวทุกตัวที่เลี้ยงเนี่ย
ครับ
จะกินได้ไปจนถึงสิ้นเดือน
ก็ ครับ ได้30 วัน
วัดนี้ไม่เคยท่วมใช่ไหม ไม่เคยครับพัทยาอยุธยาเริ่มกลับมาที่เรา มันกลับด้านกัน
วางเป็นสะพานก่อนสิ
เดี๋ยวดิ เป็นพ่อครูวางฟาง
ตัวละกี่ก้อน 40 ก้อน 40 ตัวก็40 ก้อนเลย ตัวละ2 ก้อนก็80 ก้อนเดี๋ยวเขาอยู่ ได้ไหมเอาได้ไหม
คนไม่เลี้ยงวัวไม่มีตังค์ คนมีตังค์คือเลี้ยงวัว
ถ้ามียาเป็นอะไรก็มีมาหมดครับ นี่คือรถหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
ถ้าพังก่อนปิดอะ แย่ เมาที่นี่ก็เป็นวัน จันทร์
อันนี้เสียเหลิมที่เนี่ยโอ้วันอาทิตย์ก็เสียเหลิมดิ
เอาธุรกิจไม่ยอมไม่อยากรับ กัน ขาย
ก็เลี้ยงอย่างนี้แหละค่ะก็ไปทางรถ ทางไปรพต ก็มาทางนี้ตลอด
อ๋ออยู่ปกติอยู่แล้ว
อยู่ปกติอยู่แล้วค่ะ
คอกท่วมป่ะ
ก็ไม่ท่วมนะคะก็ธรรมดาก็อย่างนี้แหละ
ไม่ท่วม อ๋อนี่ก็ยังคือว่ายังปล่อยเลี้ยงตามปกติอยู่ยังไม่เดือดร้อนอะไร
ปกติ ค่ะปกติเหมือนเดิมก็เดือดร้อนมั่งแต่เวลาแบบควายไงคะมันไม่อิ่ม
อ๋อ
เหมือนเท้ามันไม่มีเปื่อยไม่มี
อันนี้มัน
เอา
โรคใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านอะไรเขาแจ้งว่าฟาง
ผู้ใหญ่บ้านก็เราก็อยู่บ้านหลังสวนนะคะ
หลังสวนก็เขตหนองโดน
เขตหนองดอนแต่ว่า
เขาไม่ได้แจ้งหรอกว่าเขามีฟางมีอะไรมาแจก
แฟนก็ไปรับครับคนนี้ว่า
มีค่ะแฟนเป็น
อ๋อ
60 ตัวนะครับผู้ชาย
อ๋อ
แล้วก็เท้าเปื่อยไม่มีนะคะเพราะว่าพอถึงนั่นเราก็เอาเกลือโยนใส่ในอ่าง
ไม่มี อ๋อ
นะคะเพราะว่า
คือถ้าเหมือนในคอกถ้ามีน้ำขังเยอะๆก็พยายามต้อนให้มันอยู่ในโคกมันไว้ ได้ไงถ้าว่าเหมือนเป็นมีปัญหาอะไรก็แจ้งอำเภอครับ รู้จักกันใช่ไหมครับ
รู้จักค่ะ
เปิดหน้าต่างได้ไหมครับเปิดได้นั่นแหละพี่
ได้เหมือนหน้าต่างนะฮะ
เรื่อยๆอย่างนั้น
เรื่อง
รู้ว่าเราข้ามไม่ได้
เดี๋ยวได้
<laughs>